สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ มาพบกับครูฝ้ายกับพอดแคสต์สถานีพักใจ ตอนนี้อยู่ที่ EP 9 แล้วนะคะ ก็ขอบคุณ ผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ เด็กๆ หรือว่าเป็นผู้ฟังที่ผ่านมาเจอโดยบังเอิญ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เห็น feedback แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้หลายๆคนนะคะ รู้สึกดีขึ้น รู้สึกมีกำลังใจ สิ่งนี้มันมีค่ามากๆสำหรับคนผลิตคอนเทนต์อย่างครูฝ้ายนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ครูหน่อยนะ สำหรับ EP นี้เราจะพูดกันใน part ของเรื่องของปัญหานะคะ ว่ามี how to สู้กับปัญหายังไง วันนี้ครูไม่ได้มีวิธีการอะไรมาให้เลยค่ะ ไม่มีเลย เอ้า ปิดจบเลยดีไหมถ้าพูดอย่างนี้ เพียงแต่อยากแชร์ว่า มันสามารถเปลี่ยนมุมมองเวลาที่เราเจอกับปัญหาได้นะคะ คือเวลาเราใช้ชีวิตเนี่ย ไม่มีทางเลยที่จะไม่เจอกับปัญหา แต่ว่า อยากให้มองปัญหา ในอีกแง่หนึ่งว่า อันนี้มาจากประสบการณ์ของตัวครูฝ้ายเนาะ ครูจะเริ่มเติบโตหรือได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เวลาเจอปัญหาทุกครั้งเลย พูดง่ายๆคือปัญหาเหมือนเป็นสะพาน เพื่อข้ามไปยังการพัฒนาตัวเองหรือชีวิตที่จะดีขึ้นเลยนะ คือถ้ามองย้อนกลับไปกับปัญหาที่แบบทั้งเล็กทั้งใหญ่อะ ดังนั้นน่ะ อยากให้ลองปรับมุมมองนิดนึงว่า ทุกปัญหามันจะมีความรู้ มีประสบการณ์ที่มีคุณค่าซ่อนเอาไว้ คือมันจะไม่มีความล้มเหลวหรือปัญหาไหนที่มันเป็นความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงแบบไม่เคยได้อะไรจากมันเลย เป็นไปไม่ได้ มันจะมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนั้นเสมอ เราทำธุรกิจ แล้วเราไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คิด เราขายของแล้วมันไม่ได้อย่างที่ตั้งใจ ในตอนนี้มันอาจจะขาดทุนเล็กน้อย แต่เชื่อไหมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้มันอาจจะป้องกันไม่ให้เราขาดทุนก้อนใหญ่ๆในอนาคตก็ได้ เพราะเราได้เรียนรู้จากการขาดทุนในตอนนี้ ช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ยมันอาจจะช่วยปรับทัศนคติให้เราได้ว่าเฮ้ยมันไม่มีความสำเร็จไหนได้มาโดยไม่มีปัญหาหรืออุปสรรค ดังนั้นน่ะ อยากให้ปรับมุมมองว่าเฮ้ยเจอปัญหาใช่ไหม แม้มันอาจจะยากนะแต่สำหรับตัวครูฝ้ายเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอปัญหาเนี่ย เอาละ ถึงเวลาที่จะต้องโตไปอีกขั้นแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนว่า มองซะว่าปัญหาเนี่ยกำลังจะพาเราไปใน part ที่ดีขึ้นหรือพูดง่ายๆก็คือปัญหาเนี้ยมันอาจจะป้องกันไม่ให้เราเจอกับไม่ให้เราบาดเจ็บหนักอะกับปัญหาที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตก็ได้เหมือนแบบมาให้เราลองซ้อมก่อน นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะปัญหาเกิดขึ้นอยู่แล้วตราบเท่าที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ ปัญหามันเกิดขึ้นตลอดเวลา เราลองปรับบิดมุมมองนิดนึง มองว่าเป็นโอกาสในการที่เราจะพัฒนาตัวเองก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ มีอะไรอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยก็คอมเมนต์คุยกับครูฝ้ายที่ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ให้ครูฝ้ายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตอีก EP หนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้ครูฝ้ายเป็นส่วนหนึ่งในชีวะด้วย เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ